เว้ยก็เป็นสมัยวันสไตล์นะครับวันนี้แล้วก็จะมาทำจัดตามคำขอคนดูนั่นเองนะครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วนะฮะเราก็ได้ทำไปสามตัวละครนะวันนี้เราก็จะมาต่ออีกห้าตัวละครเลยนะฮะโดยผมจะบอกไว้เลยว่าถ้าใครอยากคอมเมนต์ให้ผมทำเนี่ยต้องมาคอมเมนต์ที่โพสต์เท่านั้นนะฮะถ้าคอมเมนต์ในคลิปอื่นๆนี่ผมจะไม่นับเลยนะฮะและก็อ่านกฎที่นู่นให้ดีด้วยนะครับผมมีอยู่ไม่กี่กฎหรอกนะเอาล่ะวันนี้เรามาดูห้าคนนะฮะที่พิมพ์คอมเมนต์มาเป็นคนแรกๆนะครับแต่ดูซิว่าคอมเมนต์ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ What the fuck เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าสำหรับคนแรกนะครับขอ Day สิบแปดนะต่อจาก Day สิบเจ็ดเลยเพราะฉะนั้นได้เลยครับผมจัดไปครับ Day สิบแปดโดยผมก็จะเอาฐานเป็น Day สิบเจ็ดนี่แหละแล้วก็ <laughs> เติมเข้าไปฮะให้เหมือน Day สิบแปดเนาะว่า Day สิบแปดหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะฮะมันคือ Day สิบเจ็ดนั่นแหละแต่ว่าหัวมันนะฮะจะยื่นไปข้างหน้ามากกว่านะแล้วก็มีปากด้วยนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะผมแค่เอาตัวต้นแบบเป็น Day สิบเจ็ดก็ได้แล้วนะประมาณนี้นะสำหรับ Day สิบแปดเพราะฉะนั้นก็เริ่มทาจุดสีดำกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละ let's go เอาละครับในที่สุดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Day สิบแปดหน้าตามันก็แบบโคตรอุบาทเลยนะฮะก็เหมือน Day สิบเจ็ดที่อัปเกรดไปนิดหน่อยมั้งครับเอาละตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ไปลุยกันเลยไปลุยนี่หมายถึงไปสู้กัน Day สิบเจ็ดนะฮะเอาละสามสองหนึ่งโอ้โหไปสู้กันแล้วสู้กันแล้วโอเคนะสู้เสร็จแล้วนะฮะ เอาล่ะสำหรับคนต่อไปที่ขอมานะพี่ครับขอไอโซพอดนะโอ้โหคงจะได้แบบไอเดียนะมาจากไอคลิปนั่นแน่เลยหารูปพาริโอโซอิกนะที่มันเป็นไทโลไบต์อ่ะแต่นั้นไทโลไบต์ผมโหลดมาจากเวิร์กช็อปไงอันนี้คือต้องมาสร้างเองนะฮะซึ่งผมจะเอาฐานเป็นจระเข้นะฮะมันจะให้เดินแบบช้าๆลำบากลำบากหน่อยนะเพราะไอ้พวกนั้นมันก็ไม่ค่อยเดินกันอยู่แล้วนะเหมือนกับความเจริญประเทศเราเนี่ยที่ไม่ไม่ค่อยเดินไปสักที แต่ที่ผมเห็นนะฮะไอ้พวกนี้มันมีหนามที่ตูดนะ
มันคือหาง
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจหักเป็นคือกัน
ไอเอสมึงร้องเฮียอะไรเนี่ย
แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถามว่าเป็นอีหยัง
เอส เอสเอสมึงตื่นได้แล้วมึงร้องเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
เอาเป็นว่าผมทำคร่าวๆนะฮะก็จะประมาณนี้นะมีตาอยู่ข้างในด้วยเพื่อจะได้ใส่เป็นแบบวงกลมได้เนาะก็เอาเป็นว่า save ไว้ก่อนแล้วกันเพราะผมจะทำด้านล่างด้วยนะครับมันจะได้แบบถนัดถนัดเนาะ และจากนั้นก็มาข้างล่างนะฮะเราจะเติมข้างล่างกันนะครับนั่นนี่อุ้ยอุ้ยหล่นเอื้อตายเลยโอ้ขอโทษลูกผมลืมไปนะครับผมปรับเรื่องให้มันน้อยมากเออจะว่าไปผมสามารถ proceed ตอนที่มันตายได้ปะวะเออลองดูลองดูตอนที่ผมปล่อยตกอะแบบนี้นะกด proceed อย่างนั้นแหละนี่นะฮะแล้วก็ตั้งชื่อให้มันเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่แล้วถ่ายรูปอ้าวทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นลูก <laughs> โอเคถ่ายนะเอาเอาถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ครับผมเฮ้ยทำไมผมถ่ายไม่ได้อะไรวะอ้าวแล้วกูจะกดออกยังไงเนี่ยกูกดออกไม่ได้มันไม่มีปุ่มกากบาทอ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูทำไงดีวะเนี่ยโอ้สงสัยคงต้องออกแล้วเข้าใหม่นะครับโดยการปิดการทำงานของมันปึ๊บนี่นะครับผมผมเข้ามาใหม่แล้วมันกลายเป็นอย่างนี้เลยนะบอกเลยว่าโอ้โหมันทำให้เราฟรีด้วยนะเนี่ย เอาละครับเราไปดูคอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าให้พี่สร้างเบเฮมอธจากเทรเวอร์เฮนสันนะฮะเป็นเบเฮมอธแบบไงแบบตัวช้างหรือว่าตัวโครงกระดูกเอาตัวโครงกระดูกแล้วกันฮะเออผมลืมไปนะว่าเบเฮมอธคือตัวละครที่ใหญ่ที่สุดซึ่งถ้าผมสร้างเทียบกับ Day สิบเจ็ดเนี่ยมันจะตัวเล็กกว่า Day สิบเจ็ดหรือว่าตัวพอๆกับ Day สิบเจ็ดนะฮะเพราะฉะนั้นขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเกมมันมีขนาดไซส์แค่อัพคูณห้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเบเฮมอธผมก็คงไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับอาจจะตัวเล็กกว่า Day สิบเจ็ดนะฮะโดยผมจะใช้ฐานเป็นไทรเซราทอปนะฮะเพราะว่าฐานมันค่อนข้างจะเข้ากันดีแล้วก็เป็นไทรเซราทอปแบบโครงกระดูกด้วยนะจะได้มีสีขาวเหมือนกันเนาะเอาจริงก็ขี้เกียจแต้มสีขาวลงไปเลย เอาแบบสร้างมันแบบโครงกระดูกเลยนะสมมุติว่ามันเป็นตัวโครงกระดูกแล้วกันนะสำหรับเบเฮมอธ
Okay.
แล้วก็เติมหางลงไปแบบนี้นะฮะเป็นหางแบบโครงกระดูกแบบ T-Rex นะครับผมนี่เลยแล้วก็จะได้กิ้งก่ายักษ์มาแล้วเทียบจากไซส์มันอาจจะดูตัวเล็กกว่านะแต่บอกเลยว่าค่าพลังมันคูณเก้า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 นะครับผมคูณแค่ไม่ถึง หมื่น รอบด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าตันสุดมันแค่นั้นนะน่าจะเป็นตัวละครที่โหดเป็นอันดับต้นๆของซีรีส์นี้เลยนะแล้วก็เติมตามไปแบบนี้เลยนะเพราะว่าเบเฮมอธเนี่ยเราจะดูมันจากมุมสูงอยู่แล้วนะหรือว่ามุมทางไกลเนาะเพราะฉะนั้นรายละเอียดข้างในก็ไม่ต้องทำให้มันเจ๋งๆมากก็ได้นะแล้วก็เติมหนังลงไปที่หลังมันด้วยนะเพื่อจะให้ให้ความแตกต่างนะครับและความหล่อเท่บวกกับผมจะใส่กรงเล็บให้มันด้วยนะครับผมเป็นกรงเล็บแบบเงินเงินแบบไหนเลยถึงความจริงจะควรเป็นสีดำก็เถอะนะ เอาล่ะผมคิดว่ามันน่าจะสู้กับกอซิลล่าหุ่นหมีของเราได้นะครับนี่ตัวยังใหญ่เลยโอ้โหดูมันกัดแม่งว้าวโอ้โหกอซิลล่าแม่งตัวปริ้นกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็โอ้โหเต้นบัลเล่ของรัสเซียอีกด้วยและขามันเป็นอะไรวะนะขามันยิกยิกผมเติมกรงเล็บที่มันแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเบเฮมอธไม่สนใจนะฮะด้วยความใหญ่ของเขาเขาจะกัดมาได้ได้เออไม่ต้องกัดโดนก็ได้เออแต่ว่ากัดทีนี่ก็แรงมากๆเลยฮะโดนแค่สะเก็ดนี่ก็ใกล้ตายแล้วกอซิลล่าและก็เรียบร้อย นี่นะครับผมเออใครคือเทพเจ้าแห่งกิ้งก่าตัวจริงเออมึงจะเดินแบบไมเคิลแจ็คสันไม่ได้นะเฮ้ยมึงจะมุดลงดินแล้วล่ะและก็เรียบร้อยนะครับผมเบเฮมอธก็ได้มุดลงดินเป็นที่เรียบร้อยนะมันเป็นกิ้งก่าลงมาจากพื้นพิภพอะประมาณนี้นะฮะสำหรับเบเฮมอธนี่นะครับผมโอ้โหอย่างเท่และคอมเมนต์ต่อไปเราอยากให้ผมสร้าง Slender Man นะฮะจัดไปเลย Slender Man เนี่ยก็จะเป็นตัวละครในเกม Minecraft นะครับผมซึ่งผมก็เอาไปชนกับสตีฟได้เลยเนี่ยแต่จะหอมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ เออตะกี้ผมบอกว่า Slender Man ใช่ไหม <laughs> โอ้บิด Enderman ฮะ Enderman เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้ลิ้นพันนะแต่มันก็คล้ายๆกันอยู่นะ Slender Man กับ Enderman แต่ไปตอนใกล้จบกันเลยดีกว่านะ เอาละครับจากที่ผมสร้างมาผมว่ามันคล้ายๆกับโค้ดไรเดอร์เลยเนี่ยเหมือนตอนที่ผมสร้างโค้ดไรเดอร์ในไอแซมนะฮะโค้ดไรเดอร์คลิปนั้นนะฮะไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ก็อย่าไปดูมาเลยนะอุบาท เป็นอย่างเจ้ายิ่งต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรกายก็ฮักเจ้ายิ่งบ่แพ้กันเฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด <laughs> นี่กูเพลงอสูรกายผสมกับเพลงคำแพง
น่าจะกลายเป็นเพลงอสูรกำแพงนะ
สำหรับตาของ Slender Man นะฮะก็น่าจะเป็นสีม่วงใช่ไหมน่าใช่แหละ แล้วก็เติมเอฟเฟกต์ลงไป อ่ะให้มันเจอกับสตีฟดูนะครับผม Slender Man มาทักกับสตีฟแล้วสตีฟบอกเฮ้ยว่ายังไงเออโอ้ Slender Man นี่ตัวใหญ่มากเลยนะฮะแล้วก็การโจมตีแบบพื้นฐานเลยนะฮะไม่มีการอัพอะไรทั้งสิ้นและสตีฟตกจากที่สูงเลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะฮะ Slender Man บอกเดี๋ยวกูจะฉีกรากกระชังเนี่ยมึงไอ้ดูผมก็งงนะว่ามันต่อยได้ไงทั้งที่ผมเอาไอ้เหล็กมาปิดมือมันอยู่แต่ก็ชนะไปนะฮะชนะดิเอองั้นแหละ และคอมเมนต์สุดท้ายนะฮะตัวที่ห้าแล้วก็คือสร้างโซนิกให้หน่อยครับโอ้โห ขอดูขนาดตัวคนหน่อยนะโซนิกจะตัวเล็กกว่าคนใช่ไหมจากที่ดูในหนังแล้วเอาเป็นฐานแบบผู้หญิงไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็วางฐานขึ้นไปเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็ใส่ฟองสบู่สีขาวลงไปนะฮะตามด้วยเม็ดทานตะวันสีฟ้าสุดสวยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ทำให้มันหนาๆหน่อยเพราะโซนิกมันจะตัวป้อมๆใช่ไหม
ก็ไม่รู้อะไม่รู้ไม่รู้แต่ที่รู้คือไม่รู้อะ
เออทุกคนเหมือนผมลืมอะไรบางอย่างว่ะเออเออไม่จริงใช่ไหมนี่กูต้องทำใหม่หมดเลยเนี่ยไม่ไม่โอ้โห โอ้ทำใหม่ก็ได้วะ ในที่สุดโซนิกเอานี่ผมปรับเลื่อนมาถึงคูณสามสิบเลยทีเดียวและทุกคนคงอยากเห็นหน้ามันแล้วใช่ไหมหน้าของมันก็เป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ยโซนิกตาถลนน่ารักจังเลยแถมมีขนแบบเม่นซะด้วย
มันขนนกไม่ใช่เหรอวะ
เออช่างมันเถอะก็มันว่าผมจะใส่เกียร์ไปแล้วกันนะใครอยากรู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช้งานยังไงฮะไปดูที่ Unit Creator ได้เลยนะมีสาม part ให้เลือกดูกันเลยเอาล่ะครับเราก็ใส่ไปสี่อันเลยนะครับผมแล้วจากนั้นก็ใส่เอฟเฟกต์ไฟไปด้วยนะฮะเพื่อความหล่อเท่และความวิบวับเอาละก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับโซนิกบูทแถมกล้ามใหญ่ด้วยนะโอ้โหโซนิกกูนี่มันแบบเป็นใจเกเรปะเนี่ยผมไม่เจ็บหรอกก็ตกไปแค่นั้นเจ้าแห่งความไวตกจากที่สูงไม่เป็นไรหรอกเอาล่ะเป็นว่าเลิกสนใจโซนิกแล้วไปดูกับร็อกกี้เลยดีกว่าว่าโซนิกกับร็อกกี้สู้กันแล้วใครจะเป็นผู้ชนะโซนิกวิ่งมาจากไหนก็โต้มเอาเอาเอาตายเลยเหรออ่ะเดี๋ยวก่อนนะกูปรับเลือดโซนิกเป็นสี่หมื่นสองพันเลยนะมันควรจะถึกหน่อยดิเฮ้ย
What the fuck?
เอ้ยไม่เอานะโซนิกนี่แค่พุ่งแค่นี้มันตายเลยเนี่ยนี่กูปรับเลือดมึงขนาดนี้มึงตายเลยอะอะไรอะโอ้ อะไรวะโซนิกเออสมหน้ากระเด็นไปซะถึงว่าทำไมคนเล่นโซนิกเขาถึงปรับเลือดเป็นเก้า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 คนที่สร้างโซนิกในเวิร์กช็อปอะปรับเลือดเยอะขนาดนั้นผมก็รู้แล้วว่าทำไมเออเพราะเหตุนี้ไงมันก็เลยไม่ตายสักทีแต่ว่ามันก็ไม่มี damage นะอย่างนี้แค่หมูมันก็สู้ไม่ได้เลยดิเออแพ้หมูไอสัตว์อนาถมากเอาเป็นว่าไปดูเป็นเรื่องหน้าตากันแล้วกันนะพวกผมไม่ทำซ้ำหรอกเพราะว่าในคลิปเนี่ยมันอาจจะแป๊บเดียวนะไม่ถึงสิบนาทีแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผมจำจริงผมทำไปประมาณสักสองชั่วโมงได้แล้วนะนี่นะโซนิกของเราแถมตัวเบาด้วยกระแทกนิดเดียวไม่กระเด็นไปนู่นเลยเป็นลมง่ายอ่ะเออเข้าหลังเนี่ยดูแบนเจนยูนะแบนเจนยูอะไรวะ และนี่คือห้าตัวละครของวันนี้นะถ้าเรียงตามขนาดก็ตามนี้เลยนะเบเฮมอสควรจะอยู่หน้าสุดเว้ยแต่ว่าไม่ใช่นะอันนี้คือเซเลนเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่เอนเดอร์แมนนะแล้วก็โซนิกแล้วก็ทาโรไบ
ไอโซพอต
มันมีขาด้วยอ่ะน่ารัก อ่ะผมลองให้สามตัวนี้สามตัวเล็กฮะเจอกับไอ้คาชดอนโตซอรัสนะต้องถามจริงนะมันอ่านยากตรงไหนวะ
ชื่อว่าคาชาโรดอนโทซาซอรัสดอนโทซารัสนะครับ
อ่าคาคาโรดอนโทซอรัสนะครับแหม ชื่ออ่านยากเหลือเกิน
<laughs> It's a little bit hard to pronounce Carcharodontosaurus, but
อืมชื่อมันอ่านยากจริงเอาไหม
คือมันยากตรงไหนวะผมถามจริงนะคาคาโรดอนโตซอรัสถ้าทุกคนขี้เกียจอ่านชื่อเนี่ยก็ตั้งฉายาให้มันซะนะเพื่อให้ง่ายต่อการเรียกของทุกคนนั่นเองโดยผมจะตั้งชื่อสั้นๆอ่านง่ายๆให้มันว่าคาคาชาสปารัตนาอรหังสัมมาภควาบูชาเทพเจ้าโพไซดอนโตซอรัส
เอ๊ะลองพูดใหม่ทีดิ
คาคาชาสปารัตนาอรหังสัมมาภควาบูชาเทพเจ้าโพไซดอนโตซอรัส
เฮ้ยมันเป็นได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่จริงพูดแบบแบบภาษาประชันดิคาคาชาสปารัตนาอรหังสัมมาภควาบูชาเทพเจ้าโพไซดอนโตซอรัสบัตบัตภาษามันซิริ
คาคาชาสปารตนาอรหังสัมมาภควาบูชาเทพเจ้าโพไซดอนโตซอรัส
ภาษาหุ่นยนต์
คาคาชาสปารัตนาอรหังสัมมาภควาบูชาเทพเจ้าโพไซดอนโตซอรัส
ไม่จริงนะข้าขอภาษาสุดท้ายภาษาสลาม โอ้ย
อ่ะกูยอมมาอยู่ฉากนี้มาหนึ่งนาทีแล้วไปตอนนี้โซนิกเปิดก่อนครับแล้วก็ตายหาไปโอ้โหกูไม่ <laughs> กูลืมคิดไปเลยโซนิกกูเป็นไร้ค่าดีกว่าแล้วก็จะเหลือแค่สเลนเดอร์แมนกับไอ้หนอนนั่นซึ่งไอ้หนอนนั่นผมลืมไปเลยว่ามันโคตรจะกากส่วนสเลนเดอร์แมนกูก็กากเหมือนเดิมมาแหละสู้ได้กับสตีฟเจอไอ้หมอนี่ไปมันก็แตกเหมือนกันนะอะไรนี่ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อาหารอะไรได้นะไอ้หมอนี่ศูนย์ร่างกายโหดร้ายตอนนี้
ถ้าเบิร์ดีๆก็จะมีหัวใจ
เรียบร้อยครับสู้ไม่ได้สตีฟกับโทเฟสจาก part ที่หนึ่งนะแล้วก็ฆ่าโซนิกไปได้หนึ่งตัวแบบชิวๆนะฮะแล้วก็มาเจอกับสเลนเดอร์แมนอ้าวโทเฟสเลยแบบสตีฟนะฮะไม่ใช่สตีฟเจอกับสเลนเดอร์แมนนะฮะไม่ใช่เอนเดอร์แมนพูดผิดหลายรอบแล้วผมพูดจริงนะไอ้สเลนเดอร์แมนกับเอนเดอร์แมนเนี่ยมันพูดชื่อยากกว่าคาคาชาสปารัตนาอรหังสัมมาภควาบูชาเทพเจ้าโพไซดอนโตซอรัส
อีกอันเนี้ย
เอาละข้ามจากนั้นไปเพราะว่ามันตีกันไม่ตายอยู่แล้ว
เรามาดูดูสเต็กกับเดสแปกกันเลยดีกว่าว่ามันสู้กันจะเป็นยังไง
โอ้เลยมีเนื้อทะลักมาด้วยแต่ไม่ใช่ปัญหานะปัญหาคือพุงมัน <laughs> ก็ยังเกลียดพุงเลยพุงมันเปิดโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ยชาตินี้คงตีกันไม่ตายนะว่าแต่ทำไม Day สิบแปดผมไม่มีเล็บเท้าวะเฮ้ยผมจำได้ผมใส่เล็บให้มันไม่ใช่เหรอเฮ้ยทำไม Day สิบแปดผมไม่มีอ่ะผมจำได้ผมใส่เล็บให้มันนะอ่ะลองวางไปให้หมดไปสู้กับไอ Day สิบเจ็ดสองตัวนี้ดูนะสองผัวเมียต่างอวกาศทำให้ลูกเกิดมากับเป็นน้องสะพานใช่เลย
แต่วันนี้เบหมดไปไงฮะสกุลชิงง่าเบมึงจะตายเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเออเออ ผิดตัวผมคิดว่าผมเอาไอ้เล็บเท้าเนี่ยไปใส่ให้ไอ Day สิบแปดผมใส่ให้เบเลมอนฮะ โอ้ยเขียนแต่หางทีคาคาชาสปารัตนาหังสัมมาภควาบูชาเทพเจ้าโพไซดอนโซซอร่ากูจำได้อันนี้กูจำไม่ได้ โอ้ย
โอ้หาทำไมพวกฉันสับสนแกต้องลงไปยังอเวจีเดี๋ยวนี้ซะแย่
เรียบร้อยนะครับผมแต่พวกนี้ตัวใหญ่มันไม่สมดุลฮะมันลุกคุณยืนไม่ได้หรอกแค่นี้ไงเออเรียบร้อย Day สิบเจ็ดตายนะครับเออไม่ใช่ Day สิบแปดนี่หว่าส่วน Day เจ็ดก็โดนกัดตายไปที่เรียบร้อยนะครับเออนั่นแหละถึงตัวจะใหญ่นะแต่ข้างในสั้นจุๆเลยให้ดูสิโอ้โหนี่คือสภาพของตอนมันตายนะครับผมส่วนอันนี้คือสภาพของตอนมันกำกันนี่เบฮมอดนะตัวเล็กกว่าคนอื่นนะแต่ความจริงตัวใหญ่มากคือพลังเข้าตัวใหญ่นะแต่ว่าร่างกายดันตัวเล็กกว่าเดิมนะและตอนนี้ก็กำลังมุดลงดินเหมือนเดิมนะจะมุดลงไปยังพื้นพิภพที่ตัวเองเกิดมานะครับนี่แบบนี้เลยนี่คือวิธีการมุดลงดินของเขานะครับเออ
ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้
นะครับไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบาย